ความใหญ่ โอ้ เท่าฝาท้ายเลยนะครับ
จับมือเจ้าของนะ มือมาก็แขนทำไมเรา
โอ้ใหญ่ไม่ใหญ่อะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมช่องอาจารย์เบิ้มลำตะคองนะครับ วันนี้จะมาแจกสูตรทำแหนมปลายี่สกนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้ใช้ปลายี่สก2 โลนะครับเนี่ยปลายี่สก เอาซับให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆซับให้ละเอียดนี่ได้อย่างงี้2 โลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนทำเราก็ใส่ถุงมือหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับเพื่อนๆครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มจาก ใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมซับนะครับเพื่อนๆครับใส่กระเทียมสับนะครับ นี่นะครับสับหยาบๆพอนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่หมดเลยนะครับ ส่วนผสมไม่ตายตัวนะครับ เกลือนะครับ เกลือผมใส่ประมาณนี้นะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ มาครับ แล้วก็ ผงชูรส ใส่ไปเลยครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวแช่น้ำหน่อยนึงนะครับ ใส่ข้าวเหนียวแล้วครับดีที่สุดแล้วครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ เพิ่ม ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆ น้ำตาลใส่แค่นี้พอนะครับใส่ไปตัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมจะใส่แป้งอีกหน่อยนึงนะครับ นี่โอเค แป้งมันนะครับเพื่อนๆ ใส่รสดีครับ ก็ไม่มีเสียนะครับเพื่อนๆไม่มีเน่าไม่มีเสียนะครับไม่มีบูด
นี่อยากไปแล้ว
พอใส่ส่วนผสมหมดแล้วนะครับเพื่อนๆคลุกเข้าเลยครับขยำขยำนะครับบี้ ให้มันเข้ากันนะครับ บี้ขั้น นวดนะครับ ภาษาไทยเรียกนวดแหละ เอาวางไว้ก่อนครับอันนี้ นวดให้มันเข้ากันนะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สำคัญในตอนนวดนี่นะครับ ถ้านวดไม่เข้าเนื้อ มันจะไม่นั่นนะครับ นวดไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลานวดหน่อยนึงนะครับ เนื้อปลาเนื้อเข่ามันเข้ากันนะครับ พอเสร็จแล้วเราจะห่อใบตองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเสร็จเราจะห่อใบตองนะครับ นี่ครับนวดให้มันเข้ากันเลยนะครับ นวดให้เนื้อปลาก็ <coughs> กระเทียมก็ เครื่องปรุงเราที่เราปรุงไป ให้มันเหนียว นี่นะครับนวดให้มันเข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆนวดเรื่อยๆ ใช้เวลานวดพอสมควรนะครับ สักประมาณ20 นาทีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นวดไปเลย โอเคนะครับพอนวดได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ห่อง่ายๆนะครับวิธีการห่อ นี่ครับกลับมาปั่นๆเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ปั่นนะครับ ปั่นเสร็จ ห่อเลย นะครับ สองชั้นนะครับห่อ เมนูนี้ ย่างก็อร่อยทอดก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ ได้หมดนะครับ หนังยางรัดไปเลยนะครับ หนังยางรัดไปเลย นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำใส่ถุงไว้มั่งนะครับ เพราะว่าปลาเยอะอยู่นะครับ อันนี้ ใบตองกลัวใบตองยังไม่พอครับ ลองทำสองแบบเลยนะครับ นี่ครับ เลย มันไม่ต้องใหญ่นะครับ ขนาดนี้พอดีเลยนะครับ เราก็รีดลมออกให้หมดนะครับ นี่ครับ ปั๊บรีดลมออกไปเลย หนังยางรัดนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ เพื่อนๆออกมาสวยงามนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอมัดเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ สัก1 คืนนะครับ ค่อยเอามาแกะกินนะครับ1 วัน 1 คืนนะครับ เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องเลยนะครับ มัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆฝากติดตามช่องอาจาร์ยเบิ้มลำตะคอง ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับสูตร ปลายี่สก แหนมปลายี่สกนะครับวันนี้ ครับลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ